ยินดีต้อนรับสู่ The Debate พื้นที่แลกเปลี่ยนมุมมองในประเด็นสำคัญค่ะ ทุกวันนี้โลกของธนาคารนี่ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลยนะคะ จากเมื่อก่อนที่เราจะเห็นเป็นระบบปิดใหญ่ ๆทำงานบนเมนเฟรม ตอนนี้คือกลายเป็นสถาปัตยกรรมแบบเปิดบนคลาวด์เชื่อมต่อกันทั่วโลกแบบเรียลไทม์แล้วก็ยังมี AI เป็นเหมือนเป็นมันสมองที่อยู่เบื้องหลังอีก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ทำให้เราได้เห็นนวัตกรรมอย่างการจ่ายเงินทันที หรือว่าระบบนิเวศฟินเทคที่คึกคักมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ แต่คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ การปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งนี้เนี่ย มันคือความก้าวหน้าที่สร้างประโยชน์เป็นหลัก หรือว่าจริง ๆ แล้วมันแอบสร้างความเสี่ยงรูปแบบใหม่ที่มันซับซ้อน แล้วก็อาจจะอันตรายกว่าเดิมกันแน่ครับ
สำหรับดิฉันนะคะ ดิฉันมองว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาปลดล็อกศักยภาพของระบบธนาคารทำให้ทุกอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใส แล้วคนทั่วไปก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นแบบที่เราไม่เคยนึกฝันมาก่อนเลยค่ะ
ส่วนผมจะขอแย้งในมุมที่ว่าความเร็วและความซับซ้อนที่เราได้มาเนี่ยครับ มันมาพร้อมกับจุดเปราะบางใหม่ ๆ ที่น่ากังวลมาก ทั้งเรื่องการกระจุกตัวของความเสี่ยง ไปจนถึงความเปราะบางของอัลกอริทึม ซึ่งอาจจะเป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพการเงินในภาพรวมได้เลยครับ
คือสำหรับดิฉันนะคะ เทคโนโลยีมันคือคำตอบของปัญหาเก่าๆ ที่ค้างคามานานในโลกการเงิน ลองนึกภาพธนาคารสมัยก่อนสิคะ ระบบคอมพิวเตอร์หลักหรือที่เรียกกันว่า core banking เนี่ย ส่วนใหญ่เขียนด้วยภาษา COBOL ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เก่ามาก การจะปรับแก้อะไรสักอย่างมันเป็นเรื่องใหญ่และแพงมหาศาล แต่วันนี้เรามีนวัตกรรมที่เข้ามาเปลี่ยนเกมจริง ๆ อย่างระบบการชำระเงินแบบ Real Time หรือ Real Time Rails ที่เราเห็นในอินเดียอย่าง UPI หรือในอเมริกาอย่าง FedNow มันเปลี่ยนนิยามของการโอนเงินไปเลยค่ะ คือทำให้จ่ายเงินได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีมาก และยังมี Open Banking ที่เปิดให้ฟินเทคต่างๆ เข้ามาเชื่อมต่อผ่าน API ได้ มันเหมือนกับการแยกสมุดบัญชี ออกจากผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดการแข่งขันและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
ผมเข้าใจดีถึงประโยชน์ที่คุณพูดมาทั้งหมดเลยนะครับ มันฟังดูดีมากจริง ๆ แต่ผมอยากให้เรามองอีกด้านหนึ่งว่า เรากำลังเอาความเสี่ยงแบบเก่าที่เราคุ้นเคยและพอจะจัดการได้ ไปแลกกับความเสี่ยงแบบใหม่ที่ทั้งซับซ้อน และเราก็ยังไม่เข้าใจมันดีพอ เบื้องหลังความเร็วและประสิทธิภาพที่คุณว่ามาเนี่ย มันคือระบบที่เปราะบางกว่าที่เราคิดนะครับ ประเด็นแรกเลยที่ผมกังวลมากคือ ความเสี่ยงจากการกระจุกตัวบนคลาวด์หรือ Cloud Concentration Risk ทุกวันนี้ธนาคารใหญ่ๆ แทบทั้งหมด ย้ายระบบสำคัญขึ้นไปอยู่บนคลาวด์ของผู้ให้บริการไม่กี่เจ้า อย่าง AWS Azure หรือ Google Cloud มันเหมือนกับทั้งเมืองใช้ไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าโรงเดียว ถ้าวันไหนโรงไฟฟ้าล่มขึ้นมา ทั้งเมืองก็ดับหมด นี่คือการสร้างจุดตายของระบบหรือ Single Point of Failure ในสเกลที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยครับ
แต่การใช้ผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ มันก็หมายถึงการเข้าถึงระบบความปลอดภัยที่ดีที่สุดในโลกใช่ไหมคะ ดีกว่าที่ธนาคารแต่ละแห่งจะมาสร้างศูนย์ข้อมูลของตัวเองด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ในแง่ความปลอดภัยจากการโจมตีอาจจะดีขึ้น แต่ผมไม่ได้พูดถึงการถูกแฮ็ก ผมกำลังพูดถึงความเสี่ยงเชิงระบบ หรือ systemic risk จากการหยุดชะงักถ้า AWS ล่มไปสักครึ่งวันในอเมริกา คุณนึกภาพออกไหมครับว่า ธนาคารกี่แห่งที่จะทำธุรกรรมไม่ได้พร้อม ๆ กัน นี่คือความเสี่ยงที่ผู้กำกับดูแลทั่วโลกกำลังปวดหัวอยู่เลยครับ แล้วนี่ยังไม่นับประเด็นที่ 2 นะ คือความเปราะบางของอัลกอริทึมหรือ algorithmic fragility เรื่องนี้มีบทเรียนที่ต้องบอกว่าราคาแพงมากมาแล้ว อย่างกรณีของ Knight Capital ในปี 2012 ที่เกิดข้อผิดพลาดตอนติดตั้งซอฟต์แวร์บนเซิร์ฟเวอร์แค่เครื่องเดียวจาก 8 เครื่อง ทำให้โค้ดเก่าที่ควรจะลบทิ้งไปแล้ว ดันทำงานขึ้นมา ผลก็คืออัลกอริทึมส่งคำสั่งซื้อขายผิดๆ จนบริษัทขาดทุนไป 440 ล้านดอลลาร์ ภายในเวลาแค่ 45 นาที นี่คือพลังทำลายล้างของความผิดพลาดแค่บรรทัดเดียวในยุคดิจิตอลครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าเป็นความเสี่ยง แต่ถ้าเราไม่ปรับปรุงเลย เราก็จะติดอยู่กับระบบเก่าที่มันไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ประเด็นเรื่องการย้ายระบบเก่าอย่าง COBOL ที่คุณพูดถึงตอนต้นเนี่ย จริง ๆ มันก็มีวิธีจัดการความเสี่ยงที่ดีอยู่นะคะ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจของ ING Bank ที่เขาย้ายโค้ด COBOL กว่า1,500,000บรรทัดมาเป็น Java ได้สำเร็จ โดยใช้สถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Strangler Fig ค่ะ
Strangler Fig มันทำงานยังไงล่ะครับ
ลองนึกภาพต้นไม้ใหญ่ค่ะ ต้นไม้เก่า นั่นคือระบบ COBOL ของเรา แทนที่เราจะโค่นมันทิ้งในครั้งเดียว ซึ่งมันเสี่ยงมาก เราก็ปลูกเถาวัลย์ซึ่งก็คือระบบใหม่ ค่อยๆ เลื้อยพันรอบต้นไม้เก่าไปเรื่อยๆ เราทยอยย้ายฟังก์ชันการทำงานจากระบบเก่ามาที่ระบบใหม่ ทีละส่วนๆ จนในที่สุดเถาวัลย์ก็เติบโตแข็งแรงจนกลายเป็นโครงสร้างหลัก แทนที่ต้นไม้เก่าไปโดยสมบูรณ์ วิธีนี้ช่วยให้เราค่อยๆ เปลี่ยนผ่านระบบได้ โดยที่ไม่ต้องหยุดการทำงานทั้งหมด มันคือวิวัฒนาการที่มีแบบแผน ไม่ใช่การสร้างความซับซ้อนที่อันตรายค่ะ
เป็นไอเดียที่ฉลาดครับ แต่ในทางปฏิบัติมันก็สร้างปัญหาของมันเองนะ สิ่งที่คุณเรียกว่าเถาวัลย์กับต้นไม้เก่า มันต้องทำงานร่วมกันไประยะหนึ่ง ซึ่งการดูแลรักษาระบบลูกผสมแบบนี้มันซับซ้อนมาก และที่สำคัญกว่านั้น เรากำลังมองข้ามปัญหาใหญ่ที่เรียกว่า COBOL Cliff คือตอนนี้โปรแกรมเมอร์ที่เข้าใจระบบเก่าพวกนี้กำลังจะเกษียณกันหมดแล้ว ความรู้ในการดูแลรักษาระบบการเงินที่เป็นหัวใจสำคัญกำลังจะหายไป การจะใช้ AI มาช่วยแปลโค้ดก็ยังเป็นเรื่องใหม่ที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ในสเกลใหญ่ ๆ เลยครับ สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่คำถามเดิมว่า เรากำลังสร้างระบบที่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะควบคุมได้หรือเปล่า
ดิฉันว่าความเสี่ยงพวกนี้บริหารจัดการได้นะ แต่ถ้าเรามองไปที่ผลลัพธ์ที่ได้จากการปรับปรุงระบบพวกนี้สิคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของระบบการชำระเงิน นี่คือจุดที่เห็นประโยชน์ชัดเจนที่สุด การที่เรามีมาตรฐานกลางอย่าง ISO 20202 มันเหมือนกับการสร้างภาษากลาง ให้ระบบการเงินทั่วโลกคุยกันรู้เรื่อง ข้อมูลการชำระเงินที่ส่งไปมา มันจะละเอียดและมีโครงสร้างชัดเจน ซึ่งมันช่วยลดสิ่งที่เรียกว่าความเสี่ยงในการชำระราคา หรือ settlement risk ได้มหาศาลเลยค่ะ
ช่วยขยายความคำว่า settlement risk เพิ่มหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ได้เลยค่ะ settlement risk คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในระหว่างที่รอการชำระเงินให้มันสมบูรณ์ สมมุติว่าดิฉันโอนเงินข้ามประเทศให้คุณในระบบเก่า เงินอาจจะใช้เวลา 2-3 วันกว่าจะถึง ในระหว่างนั้นมันมีความเสี่ยงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเบี้ยว หรือเกิดปัญหาบางอย่างขึ้นก่อนที่เงินจะเข้าบัญชีจริง ๆ แต่พอเรามีระบบ Real Time ที่ทำงานคู่กับมาตรฐานข้อมูลใหม่ เงินมันไปถึงทันที ความเสี่ยงในช่วงเวลาที่รอคอยตรงนั้นมันหายไปเลยค่ะ มันทำให้ระบบโปร่งใสและปลอดภัยขึ้นมาก
ผมเห็นด้วยว่ามันแก้ปัญหา settlement risk ได้จริง แต่ผมว่าคุณกำลังมองข้ามปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมที่มันสร้างขึ้นมา นั่นคือความเสี่ยงด้านสภาพคล่องหรือ liquidity risk ครับ พูดง่ายๆก็คือความเสี่ยงที่ธนาคารจะไม่มีเงินสดพอจ่ายเมื่อลูกค้าต้องการถอนเงินพร้อมๆกัน ในอดีตกว่าคนจะไปถึงสาขาเพื่อถอนเงินมันใช้เวลา แต่ตอนนี้ทุกคนทำได้ผ่านแอปในมือถือในไม่กี่วินาที กรณีของ Silicon Valley Bank หรือ SVB ในปี 2023 คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยครับ ข่าวลือแพร่กระจายในโซเชียลมีเดีย คนแห่กันถอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน มีเงินถูกถอนออกไป 42,000 ล้านดอลลาร์ในเวลาแค่ 10 ชั่วโมง ธนาคารไม่มีทางขายสินทรัพย์มาเป็นเงินสดได้ทันความเร็วขนาดนั้นหรอกครับ
นั่นเป็นประเด็นที่น่ากลัวจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญคือเทคโนโลยีมันไม่ได้แค่ทำให้การธนาคารเร็วขึ้น แต่มันทำให้การล่มสลายเร็วขึ้นด้วย สิ่งที่เราเคยเรียกว่า Bank Run ที่ใช้เวลาเป็นวันๆ ตอนนี้มันกลายเป็น Bank Sprint ที่เกิดขึ้นในไม่กี่ชั่วโมง และนั่นคือโจทย์ที่ระบบกำกับดูแลยังตามไม่ทันเลยครับ ความเร็วที่คุณมองว่าเป็นข้อดี มันกลายเป็นดาบสองคมที่ขยายผลจากจุดอ่อนเล็ก ๆ ให้กลายเป็นวิกฤตได้ในพริบตา
ดิฉันเข้าใจประเด็นเรื่องสภาพคล่องนะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่งเทคโนโลยีก็ให้เครื่องมือใหม่ๆ ในการบริหารความเสี่ยงพวกนี้เหมือนกัน โดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ที่เปรียบเสมือนสมองของระบบธนาคารยุคใหม่ AI สามารถวิเคราะห์รูปแบบการทุจริตที่ซับซ้อนมาก ๆ ที่มนุษย์อาจจะมองไม่เห็นได้แบบ real time หรือแม้กระทั่งใช้ในการป้องกันการโจมตีของ ransomware โดยมันสามารถตรวจจับพฤติกรรมผิดปกติในระบบจัดเก็บข้อมูล และหยุดยั้งได้ภายในไม่กี่นาที นี่คือเครื่องมือที่ช่วยให้เรารับมือกับความเสี่ยงยุคใหม่ได้ดีขึ้น ไม่ใช่ตัวสร้างความเสี่ยงนะคะ
แต่คำถามของผมคือเราจะเชื่อใจสมองที่เราไม่เข้าใจการทำงานของมันได้อย่างไร นี่คือความเสี่ยงที่เรียกว่ากล่องดำหรือ black box risk ของ AI ครับ เราอาจจะได้ผลลัพธ์ แต่เราไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคิดออกมาได้อย่างไร ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากในโลกการเงินที่ทุกอย่างต้องตรวจสอบได้ แล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าโมเดล AI ที่เราใช้อยู่ไม่มีอคติแฝง หรือ bias หรือคุณภาพของมันได้ไม่ได้ลดลงไปตามกาลเวลาที่เรียกว่า model drift โดยที่เราไม่รู้ตัว
แต่เรื่อง Knight Capital ที่คุณยกมามันก็ผ่านมา 10 กว่าปีแล้วนะคะ ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้เรามีระบบควบคุมแล้วก็กลไกสวิตช์ฉุกเฉินหรือ Kill Switch ที่ดีกว่าตอนนั้นมาก
จริงเหรอครับ แล้วคุณคิดว่ามนุษย์จะตัดสินใจกดสวิตช์ฉุกเฉินได้ทันในสถานการณ์ที่อัลกอริทึมสร้างความเสียหายระดับล้านล้านบาทในเวลาไม่กี่ millisecond หรือเปล่าครับ ปฏิกิริยาของมนุษย์มันช้าเกินไปครับ เรากำลังสร้างระบบที่ความเร็วในการล่มสลายมันเร็วกว่าความสามารถในการรับมือของเราไปแล้ว การมอบอำนาจการตัดสินใจให้กลไกที่เราควบคุมได้ไม่เต็มที่แบบนี้มันคือการเดิมพันที่สูงเกินไปสำหรับเสถียรภาพของทั้งระบบครับ
ดิฉันยอมรับค่ะ ว่าเทคโนโลยีใหม่มันมาพร้อมกับความท้าทายและความเสี่ยงใหม่ๆ จริง ๆ แต่ดิฉันมองว่าทางออกมันไม่ใช่การหยุดนิ่งหรือปฏิเสธนวัตกรรม แต่คือการเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงพวกนั้นอย่างชาญฉลาดค่ะ การเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบที่เปิดกว้าง เป็นเรียลไทม์และขับเคลื่อนด้วยข้อมูล มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และจำเป็นต่อเศรษฐกิจยุคใหม่ ผลประโยชน์มหาศาลในแง่ของประสิทธิภาพ ความโปร่งใส และการทำให้คนทั่วไปเข้าถึงบริการทางเงินได้มากขึ้น มันคุ้มค่าพอที่เราจะเผชิญหน้ากับความท้าทายเหล่านี้ค่ะ
ผมก็ยอมรับเช่นกันว่าระบบเก่านั้นมีข้อบกพร่อง แต่ทิศทางที่เรากำลังมุ่งไปมันคือการเปลี่ยนจากความเสี่ยงที่จัดการได้ค่อนข้างง่าย ไปสู่ความเสี่ยงเชิงระบบที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันไปหมด การกระจุกตัวของความเสี่ยงบนคลาวด์ไม่กี่เจ้าก็ดี ความเปราะบางของระบบความเร็วสูงก็ดี ทั้งหมดนี้มันสร้างโอกาสที่จะเกิดวิกฤตที่ลุกลามได้รวดเร็วและเป็นวงกว้างกว่าที่เราเคยเจอมา บางทีเราอาจจะต้องกลับมาให้ความสำคัญกับความยืดหยุ่น หรือ resilience และความเรียบง่ายของระบบให้มากขึ้น แทนที่จะมุ่งเน้นไปที่ความเร็วและความซับซ้อนแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ
บทสนทนาของเราในวันนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่า ความท้าทายที่แท้จริงของการธนาคารยุคใหม่ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเทคโนโลยีเอง แต่เป็นการหาจุดสมดุลที่เหมาะสม ระหว่างแรงผลักดันด้านนวัตกรรม กับความจำเป็นที่ต้องรักษาเสถียรภาพของระบบการเงิน ซึ่งเป็นหัวใจของเศรษฐกิจเอาไว้ให้ได้ค่ะ
ซึ่งนั่นก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่ยังต้องขบคิดกันต่อไปครับ และจริงๆ แล้วยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกมาก ที่เรายังไม่ได้คุยกันในเชิงลึก ทั้งเรื่องสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือ CBDCs หรือการเตรียมรับมือกับการเข้ารหัสลับยุคควอนตัมที่เรียกว่า Post Quantum Cryptography ซึ่งจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของทั้งความเสี่ยงและความปลอดภัยไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ